<laughs> ติดตามกันเดี๋ยวลืม
เมื่อวานเข้าไปเล่นอยู่ทีหนึ่งแม่งโคตรเจ็บใจ
ทำไมอ่ะ
เก็บไปสองตี้
เก็บไปสองตี
เออ แต่ไอ้ตี้ไอ้ตี้แรกกัน แม่งเสือกแบบ ล้มมัน ล้มมันได้ไม่หมดทุกคนเหลืออีกคนหนึ่ง
อ่า อ่า
นอกนั้นกูไม่ให้เล่น
อ้าว <laughs> ไม่ต้องเล่น
<laughs> ไม่ต้องเล่น
<laughs> ไปล็อบบี้ซะ
ไปล็อบบี้กันเลยไป
ตามไปเก็บบูชิปซะด้วยถ้าเกิดว่ามี
เออ
ไม่ให้เล่น
ไม่ให้เล่น
มากอะไรอย่างนั้นเอามาก <laughs> เอาให้มั่ว เอ้ยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่มาด้วยกันนะ
ได้
เราจะเอาตรงนี้หรือว่าจะไปข้างหลังโน้น
ไม่เอาตรงเนี้ย
จะย่าหรือว่าจะขึ้นเขาไปข้างหลัง
ถ้าขึ้นเขาก็ต้องกลางแต่ตรงเนี้ย
อ่ะกลางเลยเหรอ <laughs> ได้บอกเอาตรงนี้
อ้าวบอกขึ้นเขาใช่ไหมขึ้นเขาก็ต้องกลางแต่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ถึง เขามันสูง
เมื่อก่อนมันมีกระเช้าขึ้นเขาเดี๋ยวนี้ไปไหนหมดแล้ววะ หรือว่ากระเช้ามันอยู่ในโมบาย
โมบาย
เออว่ะ ทำไมอ่ะเมืองนี้ไม่
ตรงนี้โหลดโมบายด้วย
ไม่พัฒนาให้เหมือนโมบายวะโอ้ยดูข้างล่างดิ
ฮะ
ดูสามตึกล่างดิ
เย
สองตี้อ่ะจุกกันไปอ่ะ
่ จุกโอ้โหแล้วตึกเดียวกันหมดเลย
แล้วลงตึกเดียวกันหมดเลย <laughs> สองตี้
แล้วตึกเดียวกันหมดเลย <chuckles> อีกคนได้ปืนอีกคนได้กระสุน <chuckles> เรียบร้อย
ที่เหลือใครได้กระทะนี้แบบโอพีนะป้องเดียวหลับ
เออ ปงปังปงแปงปงแปง
แล้วตึกมีตั้งเยอะตั้งแยะ <laughs> สองตีลงตึกเดียวกันหมดเลย นัดกันมาปะเนี่ย
ถ้ามึงไม่ตายนี่ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ยิงกันเลยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยววงอยู่ไกลไหม
วงเหรอ ไม่ไกลพี่ วงลงใต้ ไม่ไกล
เย่
ผมขับรถออกจากเมืองเมื่อวาน ตอนขับออก ในเมืองอ่ะฝนตก พอมาใกล้ถึงบ้านแดดเปรี้ยงเลย
เย่
<laughs> ก็บ่นเอ้ยบ้านเราไม่ตกบ้าง พอค่ำแค่นั้นแหละ
อืม
ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเลย
ไม่น่าบ่นเลยกู ไม่น่าบ่นเลยกู
<laughs> ใช่ ถ้าไม่ติดว่าเอ่อ มีทางระบายน้ำดีนะท่วมไปแล้ว <laughs> ตกตกกะไม่ให้แก้ตัวกันเลย เอ้า เรียบร้อย ลงไปด้วยกันก็ดูแลกันด้วยเด้อ อย่าทิ้งเด้อ ไหน โอ้โหเราอยู่คนละที่กันด้วย เรียบร้อยโดนต่อยตายด้วย
คุณ
แล้วทำไมไม่ลงไปด้วยกัน โดดไปด้วยกันแทนที่จะฟาร์มข้างๆกัน ปกติมันจะมีรถอยู่แถวๆไอ้บ้านกระต๊อบเล็กๆนะ แต่บ้านล่างแถวนี้เหรอ น่าจะมีนะ ลองไปดูไหม ปกติมันจะอยู่อีกฟากหนึ่งอะ
โอ้โฮ อ้าว
เอ้า แล้วทำไมลงมาดาวอะ
เออ นั่นสิ
อ๋อ กดวิ่งแล้วตาไปตากดแผนที่ ตัวตั้งวิ่งเอาไว้ <laughs> ก็เปิดแผนที่
อา สวย
พอกดกลับมาตัวลอยอยู่กลางอากาศ
เรียบร้อย
ลอยเคว้งคว้างเลย ทิ้งคูณสี่โชว์เลย
เดี๋ยวต้องกลับไป ไปโดดใหม่
จะกางร่มไม่ได้อะ
ไม่ได้ว่ะ
<laughs>
ไม่ถึงอะ
วิ่งเถอะ เหลือไอ้เบอร์สี่คน โอ้ยวง
นั่นน่ะ กูถึงหารถไง
วงหนักกว่าเดิมอีกพี่ หนักกว่าที่คาดเอาไว้
วงลงเกาะด้วย
ใช่ วงลงเกาะ เอ้ย เจอวิกเตอร์แล้ว ได้เปลี่ยนปืนอีกที ผมเจอกระเป๋า รบกวนสัญญาณใบที่สอง ยื้อชีวิตได้หน่อยนึง <laughs>
เครื่องร่อน <chuckles>
ไม่มีน้ำมัน ถ้ามีไม่ไม่ใช่ปัญหา <laughs> ผมพาบินไปได้ แต่ปัญหาคือไม่มีน้ำมัน
หมู่บ้านนี้มี
น้ำมันนะ
เออ
บินมาเลยงั้นนะผมไม่ต้องไปรับ <laughs> ไปรับ พี่ชาวบอกไปรับเถอะ
มารับเถอะ มาเถอะ มารับกูเถอะ ขอร้อง
<laughs> ทำไมอะพี่ไม่ไม่ไม่ลองขึ้นบินดูบ้างอะ
กดผิดกดถูกอยู่เดียว
เฮ้ยไม่เป็นไรนะ คนเรามือใหม่ ฝึกบินกันได้เลยพี่ ที่ตรงนี้มี buggy ด้วย เอ้า ก็ที่พี่เห็นนะถัดจากเครื่องบินมานิดเดียวเป็น buggy เลยพี่
อ้าว
แล้วถนนตรงนี้มีมอไซค์ด้วย <laughs> นู่นนะวิ่งย้อนกลับไปหน่อยตามถนนมีมอไซค์จอดอยู่
โอ้ เออ ไม่เห็น
แล้วเครื่องบินก็อยู่
เอาเครื่องบินไปหรือว่าเอารถไปเร็วกว่าวะ
อ่า จังหวะนี้อ่ะ ได้หมดเลยพี่ แล้วแต่เลย อะไรก็ได้
แต่ถ้าเครื่องบินมันต้องหาน้ำมันอีกไง
ก็ถ้าน้ำเออใช่เครื่องบินมันต้องหาน้ำมัน เอารถก็ได้ รถไปต้องข้ามสะพานนะ เพื่อนกำลังจะข้ามสะพานไม่รู้สะพานปลอดภัยหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าปลอดภัยไม่ปลอดภัยจังหวะนี้กูก็ไปหมดอะ
โอเคงั้นไปไปก่อนค่อยว่ากัน เพื่อนก็ไม่กล้าข้ามสะพาน สะพานโดนดักแง่เลย ว่ายน้ำเพื่อน
เฮ้ย
เอื้อเลือดหายไป ครึ่งหลอด <laughs> ใช้ยาใหญ่เลยอ่ะงั้นรอแป๊บ
ไปเอาคันนู้นดีกว่าไป
คันนมันซิ่งกว่า ตอนฟาร์มข้างบนไม่ได้เจอน้ำมันเลยถ้าเจอนี่ได้หยิบมาแล้วเนี่ย เอ้าเอาไปไปไป
โอ้โหดูดูมันลง ดูเลือดมันลง
ใช่
เหี้ย
วบห้าบวบห้าบนะ มันจะวงสุดท้ายแล้วนะเรายัง <laughs> เรายังอยู่ข้างนอกอยู่เลย วงต่อไปเราไม่น่าจะไหวแล้วพี่เราน่าจะไหวแค่วงนี้แหละ ดูทาง <laughs> แล้วเป็นโซนที่ขับยากด้วยนะ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เบอร์สี่ก็ไม่ข้ามพี่เบอร์สี่ยังไม่ข้ามสะพานเลยสะพานโดนดักอยู่ คิดว่านะ โอ้ยหวัดเสียวหวัดเสียวหวัดเสียว หิวก่อนหิวก่อน อ่าเรียบร้อยเพื่อนตุย เพื่อนโดนระเบิด ลวงกลับมาละ แอบอยู่นอกวงนานเกิน โดนดักสะพาน
เราอะ ตายวง
เรา ถ้าเราไม่ลง ลงน้ำก็ว่ายน้ำไม่ทันวง เสี่ยงสะพานอะทางเลือกสุดท้าย หมดแล้วหมดแล้ว
<chuckles>
<laughs> หมด แล้วต่อไปนี่ไม่มีให้รักษาแล้วนะ <laughs> ผมว่าไม่ทันแล้วผมว่าเราตายวง
เรือ เรือเป็นไงเรือ
เรือ
เรือทันไหม
ถ้าเจอเรือก็เข้าวงได้เอ้ยเข้าวงไม่ได้วิ่งนิดนึง แต่วิ่งนิดนึงอ่ะได้อยู่ แต่ปัญหาคือมันไม่เจอเรือ
ใช่
แล้วไอ้ที่ดักสะพานก็ถอนแล้วตอนนี้เพราะว่าวงมันไม่ได้อยู่
เลื่อนละ
ใช่ ไม่มีแล้ว หมดแล้ว ปลาเล่นแล้ว
โอ้ชีวิต
<laughs> หมดแล้วหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะเนี่ย เรือมีไหมไม่มีโดดลงไปเลย
ฮึ
ไม่มี มีเจตสกี อ่ะ ถ้าไม่ไปก็บึ้มตายตรงนี้แหละ <laughs>
<giggles>
รอดได้ไงวะวันละพี่ลาก่อน
ลาก่อย
ลาก่อน
ระเบิดอยู่ไหน
เออ เอ้า ไม่ทัน
เรียบร้อยตายคู่ <giggles>
ตีคู่